รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการโลก 360 องศา และดิฉันปวีณา สิงห์บุรณาค่ะ
พลาดช็อตนี้ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โลก 360 องศา in Melbourne
สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ใหม่จากปตท. องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทยเดนมาร์ก
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บุรณาและนี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะการจะพัฒนาประเทศไปข้างหน้านั้นจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องอาศัยภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากภาคของการผลิตพลังงานไฟฟ้าแต่การสร้างโรงไฟฟ้าหรือว่าการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมถ้าหากว่าขาดซึ่งการจัดการที่ดีแล้วนะคะก็จะสร้างปัญหาให้กับชุมชนและสิ่งแวดล้อม เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองฮาดงค่ะซึ่งถือว่าเป็นเมืองตัวอย่างของการจัดการที่ดี ถึงแม้ว่าเมืองฮาดงนั้นจะเป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรรวมกันประมาณ 50,000 คน และประมาณ90%นั้นยึดถืออาชีพการทำการเกษตร แต่ในอนาคตฮาดงก็ได้มีการวางแผนและการเตรียมพร้อมเพื่อจะรับมือกับภาคอุตสาหกรรมที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น การทำโซนนิ่งคือหนึ่งในกระบวนการของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งมีการกำหนดไว้ว่าพื้นที่ทางตอนเหนือของฮาดงสงวนไว้สำหรับป่าไม้และการทำการเกษตรเท่านั้น ส่วนทางตอนกลางเป็นที่ตั้งของชุมชนและสถานที่ราชการ ทางตอนใต้เป็นเขตการทำประมงและนิคมอุตสาหกรรมในอนาคตรวมถึงที่นี่จะเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าถ่านหินฮาดง และด้วยการทำโซนนิ่งนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เมืองฮาดงในทุกวันนี้ ยังคงสามารถรักษารูปแบบของวิถีชีวิตที่หลากหลาย ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ระหว่างภาคอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อม และผู้คน และตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดของเมืองฮาดงค่ะ ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นตลาดเล็กๆ เพราะว่าเมืองนี้มีประชากรเพียงแค่ประมาณ 50,000 คน แต่เขาบอกว่าของด้านในนี้นะคะ ก็มีทั้งของสดๆ ของใหม่ๆ และของอร่อยอีกด้วยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ปลาหมึกนี่ป่ะที่เราไปกินแบบนักจีอ่ะ ลองอีกทีได้ป่ะ ขอลองอีกทีได้ไหม เอ้ย สินค้าที่วางจำหน่ายอยู่ภายในตลาดแห่งนี้ ล้วนเป็นผลผลิตที่หาได้ภายในเมืองฮาดงเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆ ซึ่งจับได้บริเวณท้องทะเลของอ่าวฮาดง รวมถึงผักและผลไม้ ซึ่งก็เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มาจากที่นี่เสียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมาจากแหล่งเพาะปลูกในเมืองฮาดงแห่งนี้
อ๋อแม่เขาอธิบายเฉยว่าอะไรบ้างที่
มากไปกว่านั้นที่เมืองฮาดงยังมีชื่อเสียงในเรื่องของหอยค่ะ หอยเจช็อป ซึ่งเป็นหอยที่สามารถจับได้ในแม่น้ำซอมจิน แม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านเมืองฮาดง และไปสิ้นสุดบริเวณปากอ่าวฮาดง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าถ่านหินฮาดง ตอนแรกแปลกใจอยู่ค่ะคุณผู้ชมครับว่าทำไมคุณไกด์เนี่ยถึงได้พยายามจะพาเราเดินอ้อมตลาดมาด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาถึงฮาดงเนี่ยต้องมาดูอันนี้ คืออันนี้คือหอยชื่อว่าหอยเจช็อปพวกเราก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะคะ เขาบอกว่าต้องมาที่เมืองฮาดงเท่านั้นถึงจะสามารถรับประทานได้ เขาบอกว่าอันนี้เป็นของดี ของเมืองฮาดงนะคะ เอาไปจับที่ไหนอันนี้ ไปจับมาจากที่ไหน
จับมาจากแม่น้ำซอมจินค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยในฐานะนักท่องเที่ยวมาเนี่ย จะไปดูที่แม่น้ำได้ไหม ไปดูเขาจับจริงๆอ่ะได้ไหม
เออ 혹시 관광객을 거기 섬진강에 직접 그 보러 가도 ได้ค่ะแล้วก็สามารถไปจับได้ด้วยค่ะไปลอง
ไปจับได้ด้วย โอเคโอเค
ทำค่ะ
อยากลอง อยากลอง คำสมิดา อ่ะ ทำไมแกไม่ลงมา ลำนี้นะคะ จะ ใส่อุปกรณ์ ไม่ว่าจะอุปกรณ์ใส่หอย หรือว่า
สนับสนุนโดย กระทรวงพลังงาน
ตอนนี้มาถึงที่แม่น้ำแล้วนะคะแม่น้ำซอมจิน แต่ว่างานนี้ไม่ใช่มาดูแค่แม่น้ำอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปในแม่น้ำเลย
และที่นี่คือหมู่บ้านชาวประมงเพียงแห่งเดียวค่ะ ที่ชาวบ้านนั้นยังคงยึดถืออาชีพจับหอยเจช็อปมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยนะคะ เนื่องจากบริเวณนี้เป็นจุดแรกสุดค่ะ ที่น้ำจืดนั้นไหลมาบรรจบกับน้ำเค็มทำให้เกิดเป็นน้ำกร่อย ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุหอยเจช็อปจึงชุกชุมมากในบริเวณนี้ แต่ก่อนที่เราจะลงแม่น้ำเพื่อหาหอยเนี่ยนะคะ
โอเค
ก็จะต้องสวมชุดกันน้ำกันก่อนค่ะ
ให้เอ็มชีลงอย่างเดียวเลยเอ็ม มันยังไม่ลงมา อันยองอาเซโย
เป็นที่ใส่น้ำทะเลกับน้ำแม่น้ำมันมารวมกันเลย
น้ำกร่อย
ในเนี้ยเขาหอยตรง
คุณผู้ชมคะเรากำลังจะออกไปหาหอย แต่ว่าอันนี้เป็นเรือที่ พวกเรานั่ง ในขณะเดียวกันก็จะมีเรือเล็กๆติดกันเนี่ยเอาเชือกผูกติดกัน ลำนี้นะคะจะ ใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะอุปกรณ์ใส่หอยหรือว่า ภาชนะที่ใช้ตักหอย แต่ท่าทางจะหนักเหมือนกันนะน่ะเพราะดูเป็นโลหะหมดเลยอ่ะ อ๋อ เขาบอกว่ายืนดูอยู่เฉยๆทำไมลงน้ำ
ในปัจจุบันมีเพียงแม่น้ำไม่กี่สายทางตอนใต้นะคะ ที่ยังคงมีหอยเจช็อปให้ได้จับกัน เพราะหอยชนิดนี้นั้นเป็นสัตว์น้ำที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นความเป็นกรด ด่าง หรือว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงมลพิษในแม่น้ำซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลง หอยเจช็อปก็จะอพยพไปสู่แหล่งน้ำที่มีคุณภาพที่ดีกว่า ดังนั้นปริมาณหอยเจช็อปที่จับได้ในแต่ละปี
มันไม่ไปเลย
จึงเป็นดัชนีชี้วัดทางสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
โอ้ได้เยอะละได้เยอะละโอเคโอเค โอ้อันนี้อุปกรณ์ใส่หอยเรามาแล้ว ของจริงของจริง มันก็ตัวใหญ่เนอะ เพราะว่าปกติแล้วหอยเจช็อปมันตัวเล็กๆอะค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยดูเหมือนจะขนาดใหญ่กว่าปกติอันนี้เขาบอกนะคะเพราะว่าเราเองเราก็ไม่เคยกินหอยเจช็อปมาก่อน เขาบอกว่าที่ ตัวใหญ่กว่าเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ย อากาศดีแล้วก็ด้วยความที่เป็นน้ำกร่อยดังนั้นเนี่ย หอยที่เนี่ยก็จะมีรสชาติดีกว่าที่อื่น
และชาวประมงคนนี้ก็ได้เล่าให้กับพวกเราฟังว่า อาชีพจับหอยเจช็อปนั้นเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่นี่มาช้านานแล้วค่ะ ซึ่งตัวเขาเองก็ยึดอาชีพนี้มากว่า 20 ปีแล้ว เราก็เลยถามเขาค่ะว่าเขามีความกังวลหรือไม่ที่ในอนาคตจะเกิดนิคมอุตสาหกรรมขึ้นในบริเวณปากอ่าวฮาดง เขาตอบทันทีเลยค่ะว่าไม่กังวลแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานั้น การเกิดขึ้นของโรงไฟฟ้าถ่านหินฮาดง ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 1-2 กิโลเมตรนั้น ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณหอยเจช็อปที่พวกเขาจับได้ในแต่ละปี แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่า ถ้าโรงไฟฟ้านั้นไม่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ก็คงไม่สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกับนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ก็จะต้องใส่ใจต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน เพราะดิน น้ำ และอากาศ คือต้นทุนสำคัญในการดำรงชีวิตที่ชาวฮาดงนั้นหวงแหนมากที่สุด
ปีหน้าเดี๋ยวเรามาใหม่
내년 다시 오신대요.
จะมาช่วยหาหอยใหม่ จะได้อยากรู้ว่าปีหน้าจะหาหอยได้เยอะเท่านี้ไหม
제 첩을 잡힌
โอ้ย <laughs> อยากจะคลานเลยเว้ย
เขาทำข้าวด้วย
เขารู้จักข้าวฮานารุไหม
หอยเจช็อปถือเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญของเมืองฮาดงค่ะ ในทุกๆปีจะมียอดสั่งซื้อเป็นจำนวนมากจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าชาวญี่ปุ่นนั้นนิยมกินของดีมีคุณภาพเท่านั้น ว่ากันว่าหอยเจช็อปนั้นมีสรรพคุณในการบำรุงตับ และช่วยแก้อาการเมาค้าง หากใครที่มีโอกาสได้มาเยือนฮาดงนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายน ไปจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมก็สามารถมาพิสูจน์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำซอมจินได้เหมือนพวกเราค่ะ
ในเมืองฮาดงเนี่ยเขามีลูกพลับเยอะอย่างนี้หรือเปล่าอาจุมาลองชิมดูไหม
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต wonderfulpackage.com
วิถีเกษตรกรรมอันอุดมสมบูรณ์ คือหนึ่งในภาพสะท้อนของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ที่มีประสิทธิภาพของเมืองฮาดง เพราะประชากรกว่า90%ของเมืองนี้ ต่างพึ่งพารายได้มาจากภาคการเกษตร เช่น ข้าว ชา สาลี่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกพลับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้
ในเมืองฮาดงเนี่ยเขามีลูกพลับเยอะอย่างนี้หรือเปล่า
이 대봉감 알아주면
เขาบอกว่า ที่ในเมืองฮาดงอะค่ะที่หมู่บ้านอักยางอะก็คือว่ามีลูกพลับที่เป็นลูกพลับพันธุ์ของเขาพิเศษเลยอะค่ะชื่อพันธุ์ว่าแทบง
แทบง
ค่ะ
ลูกพลับพันธุ์แทบงนั้นคือสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อของฮาดง
เดิน forward กล้อง
จนได้รับฉายาว่า The King of Persimmons เพราะในอดีตนั้นรสชาติของลูกพลับสายพันธุ์นี้ เป็นที่ชื่นชอบอย่างยิ่งของกษัตริย์อยู่หลายยุคหลายสมัย
นะคะ ลูกพลับตามความเข้าใจ ของคนไทยหรือว่าอย่างของพี่อะพี่ก็จะเข้าใจว่าลูกกลมๆ
ค่ะ
แบนๆ
เอกลักษณ์ของลูกพลับพันธุ์แทบงนั้น คือผลที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก มีรูปทรงเรียวแหลม ว่ากันว่าสามารถปลูกได้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศเกาหลีใต้เท่านั้น เพราะจะต้องมีดินดี น้ำดี และอากาศจะต้องบริสุทธิ์ตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ และด้วยความที่เมืองฮาดงนั้น ตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาจิริซาน ซึ่งยังคงมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก อันเกิดจากการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี จึงทำให้ผู้คนที่นี่ยังคงสามารถมีรายได้จากการปลูกลูกพลับสายพันธุ์นี้
ทำไมมันถึงอร่อยกว่าที่อื่นนะคะ
왜
หมายถึงลูกพลับของที่นี่อะ
왜 그 여기 대봉감 다른 데보다 더 맛있냐고요.
토질도 좋고 공기도 좋고 섬진강물도 흘러가고
เขาบอกว่า
맛 이 좋아요. 여기 감이 달고 맛있고 당도 높고 어디 것보다 여기 악양 감이 최고예요.
อืม
อืม
ดินดีค่ะน้ำดีค่ะน้ำจากแม่น้ำซอมจินนะคะ
ดินดี น้ำดี แม่น้ำซัมจินไหลผ่านอากาศดี
แล้วก็อากาศดีค่ะ ก็รสชาติก็จะหวานกว่าที่อื่น
อ่าทำให้ทุกวันนี้เนี่ยลูกพลับของที่นี่เนี่ยเข้าใจว่าส่งออกไปขายอย่างทั่วโลกเลยใช่หรือไม่
그러면 여기 대봉감은 그 해외에도 수출하시나요?
여기서는 전국에 다 하지.
전국이요.
택배로 붙여갖고.
근데 해외는 아직
해화까지는 꽃감 같은 거는 가는가 몰라.
อืมคือเขาบอกว่าขายทั่วประเทศเกาหลีค่ะอันเนี้ย
꽃감 깎아. 꽃감 깎아 말라가지고
อืม
คือแถบไอพันธุ์แดบงเนี่ย
맛있게
อ
만들어갖고.
ขายทั่วประเทศเกาหลีแต่ว่าถ้าไปขายต่างประเทศเนี่ยยังไม่แน่ใจอาจจะส่งไปแบบเป็นลักษณะเป็นลูกพับแห้ง
ืม อ่า แต่ที่แน่ๆคือในประเทศไทยไม่มีแน่
이걸 꽃감을 깎아
อ่า
ๆถ้าอยากกินพันธุ์นี้คือต้องมาที่เกาหลี
맛 있게 만들어 말려놓거든.
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยากกินของแท้จริงๆมากัดจากต้นเหมือนพวกเราแล้วก็ต้องมาที่นี่เนาะ
มาที่เมืองที่
มาที่ฮาดง
ฮาดง
감을 몰라.
อาจุมาลองชิมดูไหม
먹으라고.
การมุ่งพัฒนาทางด้านวัตถุเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่คำตอบสำหรับชาวฮาดง แต่การพัฒนาทางด้านวัตถุที่ควบคู่ไปกับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี รวมถึงสามารถอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ คือสิ่งที่ชาวฮาดงปรารถนา ดังนั้น ภาพของแม่น้ำซอมจินที่ยังคงใสสะอาด และเผยให้เห็นสันทรายสีขาว ทอดตัวยาวตลอดฝั่ง รวมไปถึงทิวเขาจิริซานที่ยังคงเขียวขจีไปด้วยป่า และสวนผลไม้ คือดัชนีชี้วัดที่แสดงให้เห็นว่า หากภาคอุตสาหกรรม และภาคการผลิตพลังงาน ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ก็ย่อมที่จะทำให้การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น เกิดขึ้นและสัมฤทธิ์ผลที่ดีได้
คุณผู้ชมคะ โลก 360 องศานำเสนอซีรีส์ฮาดงทั้งหมดจำนวน 4 ตอนค่ะ เพื่อที่จะให้เห็นถึงตัวอย่างในการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sustainable Development เราหยิบยกขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเห็นตรงกันว่าทุกวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ แน่นอนละเรายอมรับว่าระบบทุนนิยมนั้นสามารถที่จะสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศชาติและบ้านเมืองได้ แต่ก่อนหน้านี้บางครั้งระบบทุนนิยมให้ความสำคัญกับการเดินหน้า โดยลืมสิ่งที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าบุคคลที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นคำว่าทุนนิยมที่เกิดขึ้น อาจจะไปสร้างความเสียหาย สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนต่างๆ คนก็เริ่มต่อต้านคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนจึงเกิดขึ้นค่ะ คือการให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกเทคโนโลยีมาใช้ว่า ต้องไม่สร้างมลพิษ การให้ความสำคัญกับชุมชนที่อยู่รอบข้าง ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มิเช่นนั้นแล้วก็จะเกิดข้อขัดแย้ง ข้อพิพาท ซึ่งเราก็เห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นการให้ความสำคัญกับคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็เพื่อที่จะให้เราและสังคมนั้นอยู่ด้วยกันไปได้อย่างยาวๆ นี่แหละค่ะฝากไว้สำหรับรายการโลก 360 องศานะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามรายการย้อนหลังก็ไปที่ www.plus360.com ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราก็ไปที่ Facebook ของโลก 360 องศา สัปดาห์หน้าเริ่มต้นซีรีส์ใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.